หุ้นกู้บริษัท Power Light Engineering จำกัดมหาชนนะครับ ออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ สอง ปีให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยบริษัท Power Light Engineering นะครับ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองห้าสามหนึ่ง โดยกลุ่มวิศวกรที่มีประสบการณ์ด้านวิศวกรรมนะครับ โดยตรง บริษัท Power Light Engineering จำกัดมหาชนเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงในวงกว้างนะครับ ถึงความสามารถและทักษะการจัดการด้านวิศวกรรมทั้งระบบไฟฟ้าเครื่องกล งานโครงสร้างที่ให้บริการกับลูกค้าอย่างเต็มความสามารถทั้งในประเทศและต่างประเทศนั่นเองนะครับ อ่ะ เรามาดูเกี่ยวกับหุ้นกู้กันต่อ บริษัท Power Light Engineering จำกัดมหาชนหรือ PLE ยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันอายุ สอง ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จ่ายดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือน เปิดให้จองซื้อในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม และ ยี่สิบหก มิถุนายน สองห้าหกหก สามารถจองซื้อกันได้เลย บริษัท Power Line Engineering จำกัดมหาชน บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ออกเสนอขายหุ้นกู้ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกหก ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าหกแปด หุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้นะครับ มีอายุ สอง ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ หกจุดห้า ต่อปี ชำระดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือน มูลค่าตราไว้หน่วยละ หนึ่งพัน บาท ราคาเสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาท จำนวนเสนอขายไม่เกิน ห้าแสน หน่วย คิดเป็นหุ้นมีหุ้นกู้สำรองเพื่อเสนอขายเพิ่มเติมอีกไม่เกิน หนึ่งแสน หน่วยรวมนะครับ หุ้นกู้หลักและหุ้นกู้สำรองไม่เกิน หกร้อย ล้านบาทนั่นเอง เสนอขายให้กับผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่และข้อจำกัดการเสนอขายและการโอนหุ้นกู้นะครับ เสนอขายหุ้นกู้ภายใต้โครงการเฉพาะต่อผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้น และการโอนหุ้นกู้ทุกทอดจะสามารถโอนให้เฉพาะต่อผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้นเว้นแต่เป็นการโอนทางมรดก ทั้งนี้ผู้ออกหุ้นกู้และหรือนายทะเบียนหุ้นกู้จะไม่รับจดทะเบียนการโอนหุ้นกู้ ทุกทอดนะครับ ไม่ว่าจะทอดใดๆก็ตามให้แก่ผู้รับโอนที่ไม่ใช่ผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เว้นแต่เป็นการโอนทางมรดกนะครับ ผู้ออกหุ้นกู้ไม่มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของผู้ออกหุ้นกู้ ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ได้แก่บริษัทหลักทรัพย์บูเบลจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ ไอ วี Global จำกัดมหาชน นายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชน ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้บริษัทหลักทรัพย์บูเบลจำกัด ระยะเวลาการจองซื้อหุ้นกู้นะครับ วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม และ ยี่สิบหก มิถุนายน สองห้าหกหก ในระหว่างเวลาทำการของผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ วันที่ยื่นแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกหก วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับนะครับ ปี สองห้าหกหก นั่นเองนะครับ สามารถดาวน์โหลดหนังสือชี้ชวนใต้คลิปวิดีโอนะครับ ผมจะทิ้งหนังสือชี้ชวนเอาไว้เข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ คำเตือนนะครับ ก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับ รวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี การมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ คณะกรรมการกำกับตลาดทุน หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใดทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้ หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ ผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกินหนึ่งปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับ มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา แปดสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ทั้งนี้ภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ แต่ไม่เกิน สอง ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ สามสามสามทับสาม ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงจอมพล เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ในทุกวันทำการของสำนักงาน เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา และ สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับการออมเงินนะครับ หุ้นกู้ แล้วก็บัญชีธนาคารต่างๆ บัญชีเงินฝากต่างๆนะครับ แคมเปญที่สำคัญต่างๆนะครับ ได้ที่ channel นี้เลยนะครับ ฝากกดไลค์หน่อย มีคลิป มากมายนะครับที่จะนำเสนอในทุกๆวันนะครับที่ผมจะนำมาเล่านะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะครับหุ้นกู้นะครับเงินฝากต่างๆนะครับรวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ผมจะนำมา เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ลองดูนะมีหลายคลิปวิดีโอมีหลาย episode เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผมทำ playlist เอาไว้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ แต่ละหมวดหมู่นะครับแยกเอาไว้ด้วยสามารถย้อนกลับไปชมได้ฟรีๆเลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งฟรีๆเลยแล้วก็ผมอัพคลิปทุกๆวันนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหรือใคร สนใจคอมเมนต์ก็ยินดีนะครับคอมเมนต์ปรับปรุงแนะนำกันเข้ามาได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ในปีนี้ก็จะมีแคมมีเรื่องราวอื่นๆที่ผมจะนำมาเรียกว่าเล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ นอกจากจะเป็นบัญชีธนาคารแล้วนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นกู้แล้วก็คงจะเป็นการพูดคุยถึงหุ้นนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของกองทุนรวมนะครับ การซื้อหรือการลงทุนในหุ้นกู้นะครับรวมรวมถึงการประกอบธุรกิจหรือภาษีต่างๆนะครับที่เป็นเรื่องใกล้ตัวของเราเราท่านๆนะครับก็คงจะนำมาฝากกัน นะครับเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ